สวัสดีครับสนุกเกอร์รายการ Champion of Champions 2022 รอบ 16 คนถึงรอบชิงชนะเลิศ เริ่มแข่ง 31 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน 2565 ณ มหาวิทยาลัยโบตันสเตเดียม เมืองโบตัน ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2021 ได้แก่ จัดทรัมป์เอาชนะจอห์นฮิกกิน 10-4 เฟรม เบรกสูงสุด 140 แต้มได้แก่ ยานบิงเทา รายการนี้เป็นการแข่งขันชิงเงินรางวัล ไม่มีคะแนนสะสม เงินรางวัลแชมป์ 150,000 ปอนด์ รองแชมป์ 60,000 ปอนด์ รอบแรกรับเงินรางวัล 12,500 ปอนด์ เบรกสูงสุดไม่มีเงินรางวัล รายการนี้เชิญเฉพาะแชมป์รายการต่างๆของคาซูเข้าร่วมแข่งขัน 16 คน จัดแบ่งเป็น 4 กลุ่ม การแข่งใช้ระบบน็อกเอาท์ รอบแรก 4 ใน 7 เฟรม รอบก่อนรอง รอบรองชนะเลิศ 6 ใน 11 เฟรม รอบชิง 10 ใน 19 เฟรม ผลการแข่งขันรอบ 16 คนของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 มีดังนี้ นิวโรเบอร์สันพบฟานเซงอี้ ประวัติการพบกันเคยพบกัน 1 ครั้ง นิวชนะ 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland Open 2020 รอบ 64 คน นิวชนะ 4-2 เฟรม ประวัติในการเล่นอาชีพ นิวโรเบอร์สันเทิร์นโปรปี 1998 ปัจจุบันอายุ 40 ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง 8 นัด ชนะ 6 แพ้ 2 ครั้ง ฟานเซงอี้เทิร์นโปรปี 2018 ปัจจุบันอายุ 21 ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง 5 นัด ชนะ 2 แพ้ 3 ครั้ง สถิติที่ผ่านมานิวเหนือกว่าทั้งการเจอกันและประวัติส่วนตัว ฟานเซงอี้หลังจากที่ได้แชมป์ยูโรเปียนมาสเตอร์ 2021 ถึง 2022 ผลงานยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน การเจอนิวครั้งนี้ถ้าไม่นิ่งพอมีสิทธิ์โดนสอยร่วง ผลปรากฏว่าช่วงแรกต่างคนต่างคุมเชิงอยู่ในเกมของตัวเองเสมอกัน 2-2 เฟรม โดยนิวแทงเบรก 122 แต้ม เป็น century break ครั้งที่ 859 หลังจากพักเบรกนิวได้จังหวะขึ้นแท่นก่อน 3-2 เฟรม ฟานเซงอี้ยังไม่หวั่นไหวพอได้โอกาสเข้าเบรกพรวด 2 เกมรวดกลับมาชนะ 4-3 เฟรม โดยฟานเซงอี้ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับผู้ชนะระหว่างไคเลนวินสันกับไบรอันเดย์ ไคเลนวินสันพบไบรอันเดย์ประวัติการพบกันเคยเจอกัน 17 ครั้ง วิลสันชนะ 7 เดย์ชนะ 10 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Player Championship 2021 รอบ 16 คน วิลสันชนะ 6-1 เฟรม ประวัติในการเล่นอาชีพไคเลนวินสันเทิร์นโปรปี 2010 ปัจจุบันอายุ 30 ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง 15 นัด ชนะ 10 แพ้ 2 เสมอ 3 ครั้ง ไลอันเดย์เทิร์นโปรปี 1998 ปัจจุบันอายุ 42 ปี รอบปีที่ผ่านมาชนะ 11 แพ้ 2 เสมอ 2 ครั้ง สถิติที่ผ่านมาไลอันเดย์เหนือกว่า แต่ถ้าเทียบเคียงอัตราการแพ้ชนะในรอบปีที่ผ่านมามีอัตราใกล้เคียงกัน การเจอกันครั้งนี้เป็นรายการชิงเงินรางวัล ไม่มีคะแนน มีหวังใส่กันเละ ปรากฏว่าไลอันเดย์มาด้วยความมั่นใจแทงขึ้นนำก่อน 3-1 เฟรม หลังพักเบรกไคเลนไล่ตื้อเก็บแต้ม เก็บเกมตามมาเสมอ 3-3 เฟรม เกม 7 ไลอันเดย์ได้จังหวะเข้าเบรกยาว 86 แต้ม เอาชนะไป 4-3 เฟรม โดยไลอันเดย์ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับฟานเซงอี้ รอบก่อนรองชนะเลิศไลอันเดย์พบฟานเซงอี้ ประวัติการพบกันยังไม่เคยเจอกัน ประวัติในการเล่นอาชีพไลอันเดย์ turn pro ปี 1998 ปัจจุบันอายุ 42 ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง 16 นัด ชนะ 12 แพ้ 2 เสมอ 2 ครั้ง ฟานเซงอี้ turn pro ปี 2018 ปัจจุบันอายุ 21 ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง 6 นัด ชนะ 3 แพ้ 3 ครั้ง สถิติที่ผ่านมาไลอันเดย์ดูเหนือกว่า แต่ห้ามประมาทกุมารจีนคนนี้ ผลปรากฏว่ากุมารจีนเปิดฉากรบแทง 135 แต้มขึ้นนำก่อน 1-0 เฟรม ไลอันเดย์ก็ไม่หวั่นไหวแทงอยู่ในเกมของตัวเอง ไล่ต้อนเก็บ3เกมรวดกลายมาแซงขึ้นนำ 3-1 เฟรม หลังพักเบรกฟานเซงอี้ไล่แทงกระหน่ำ3เกมรวดตามกลับมาแซงขึ้นนำ 4-3 เฟรม เกม 8 ฟานเซงอี้แทงนำ 57 แต้มแต่ไปไม่สุด โดนไลอันเดย์กดไม้เดียว 72 แต้มตามกลับมาเสมอ 4-4 เฟรม ฟานเซงอี้ขึ้นแท่นก่อน 5-4 เฟรม แต่ไลอันเดย์ยังไม่ยอมตามมาเสมอ 5-5 เฟรม สุดท้ายฟานเซงอี้เก็บแต้มเก็บเกมเอาชนะไป 6-5 เฟรม โดยฟานเซงอี้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศรอพบผู้ชนะจากกลุ่ม 2 ซึ่งมีรอนนี่โอซูลิแวน โรเบิร์ตมิลกิน เจ้าซินถง น้องมิ้งสระบุรี สำหรับผู้แทงเบรกสูงสุดขณะนี้คือ จอห์นฮิกกิน แทงไว้ 141 แต้ม ในนัดที่เจอกับมาร์คเซลบี้ ก่อนที่จะแพ้ไป 4-6 เฟรม ตกรอบ 16 คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ